นี้หมีจะมาบอกนะครับช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elasticshop นะครับเพื่อนๆแอดไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elasticshop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับแล้วก็ Line Elasticshop นะครับตรงหน้า E จะมีตัวแอดด้วยนะครับปลอดภัยแน่นอน 100% มีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับแล้วก็เปิดมาเนี่ยอยู่ 8 ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอนแล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม UID ด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วน ID กับ Pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี UID เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน 100% แน่นอนนะครับ สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่ใน Joy of Life นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงการใส่ ID Code นะครับแล้วก็ การรับ ID Code นะครับแล้วก็เฮ้ยทำไมใส่ ID Code ไปแล้วแล้วทำไมจดหมายถึงไม่เข้านะครับ เดี๋ยวลิงก์เดี๋ยวหมีจะลงไว้ตรงใต้คลิปเลยนะครับ อันดับแรกคือลิงก์แรกเลยก็คือการกรอกอีเมลครับและเบอร์โทรศัพท์ที่เคยลงทะเบียนไว้ก็หมายความว่าเพื่อนๆต้องลงทะเบียนก่อนนะถ้ามาใส่วันนี้มันจะไม่ได้โค้ดนะครับ แต่คือเพื่อนๆ บางคนที่เขาขายโค้ดเนี่ยคือเขาไปสร้าง ID ครับสร้างประมาณสัก 20-30 ID เลยแล้วก็ไปขายสำหรับคนที่จะทำขายนะ ก็เห็นขายโค้ดกันประมาณ120 บาทถึง150นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเข้าลิงก์หมีตะกี้แล้วก็คือใส่ ID กับเบอร์โทรศัพท์ที่เพื่อนๆเคยลงทะเบียนไว้มันก็จะขึ้นโค้ดมา แล้วเพื่อนๆเอาโค้ดตรงนี้ เอาไปใส่อีกลิงก์หนึ่งของหมีเลยครับก็อยู่ใต้คลิปเลยนะบรรทัดที่2อันนั้นมันก็คือ หลังจากที่เพื่อนๆเข้าลิงก์ที่2มาแล้วใช่ไหมครับพอเข้ามาเสร็จเนี่ย มันจะขึ้นมาให้เพื่อนๆกดที่เซิร์ฟเวอร์ก่อนเพื่อนๆพยายามดูเซิร์ฟเวอร์ให้ถูกนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆดูเซิร์ฟเวอร์ผิดเนี่ยเพื่อนๆใส่ชื่อตัวละครผิดเนี่ยมันจะไม่ได้ของนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆดูเซิร์ฟเวอร์ให้ดีหลังจากที่เลือกเซิร์ฟเวอร์เสร็จแล้วให้ดูที่ชื่อครับว่าชื่อเราถูกหรือเปล่า ต่อไปขั้นตอนที่4ก็คือการใส่โค้ดให้ใส่ตรงนี้เลยครับ และให้เพื่อนๆหลังจากที่เพื่อนใส่โค้ดมาเสร็จเนี่ยให้เพื่อนๆเข้าเกมเลยครับแต่ว่าช่วงเลเวล1ถึงเลเวล9เนี่ยมันจะไม่มีคำสั่งจดหมายมิตรสหายขึ้นมา เพื่อนๆต้องเล่นให้ถึงเลเวล11ครับมันจะขึ้นคำสั่งมิตรสหายขึ้นมาอันนี้หมีไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คือตอนแรกที่หมีเล่น1ถึง10อะเลเวล1ถึง10มันยังไม่มีจดหมายขึ้นมานะพอเล่นถึงเลเวล11ขึ้นมาเลยครับนี่ครับก็จะเป็นของ แล้วก็เดี๋ยว เขาบอกว่าตอน6 โมงเย็นเนี่ยแหละคือตอนนี้ครับเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะแจกกุญแจให้10ซึ่งกุญแจ10เนี่ยเราสามารถที่จะเอามาเปิดเอาคู่หูตัวแดงตรงนี้ได้นะครับนี่ แล้วเดี๋ยวหมีคิดว่าเขาประกาศอย่างนั้นเดี๋ยวเขาคงแจกให้อะครับเพื่อนๆก็รอหน่อยแล้วกันนะครับเอ๊ะหรือว่าแจกแล้วนี่ว่าแป๊บนึงนะเดี๋ยวหมีดูก่อน ไม่ใช่กุญแจอะที่มังกร XP เดี๋ยวเอาไปว่าเดี๋ยวหมีขออนุญาตรับของเลยแล้วกันนะครับ เราก็จะได้ขุนพลสีม่วงมานะครับซึ่งเอามาช่วยทำให้เราเล่นง่ายขึ้นแล้วกูก็ค้างไปเรียบร้อยแล้ว ค้างครับผม เอาเป็นว่าเพื่อนๆก็ สำหรับอาจจะช่วยผู้เล่นได้แล้วกันที่แบบกำลังงงอยู่ให้เอาโค้ดไปใส่ตรงไหนแล้วก็เอาโค้ดไปใส่รับของรางวัลยังไงแล้วก็เฮ้ยทำไมจดหมายไม่เข้าเผื่อคลิปนี้มีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับกูรับของไม่ได้ครับ <laughs> แล้วเจอกันนะครับ เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเป็นผู้เล่นที่ตอนนี้มันยังไม่มีเล่นในโปรแกรมของ Emu ครับในคอมพิวเตอร์พวก LD อะไรอย่างเงี้ยนะ คือตอนนี้ต้องเล่นในมือถืออันนี้หมีแนะนำว่าให้เพื่อนๆเข้าตรงนี้ครับ ตั้งค่าขวาล่างเห็นปะแล้วก็เพื่อนๆเลือกคำว่าตั้งค่ากราฟิกสิ่งที่เพื่อนๆต้องปิดคือเห็นไหมครับ frame rate สูงเนี่ยเพื่อนๆกดปิดเลยครับไม่งั้นเล่นยากนะมือถือนะเสร็จแล้วเนี่ยให้กดเห็นป่ะเรียบง่ายราบรื่นตรงข้างบนมาตรฐานให้เพื่อนๆกดคำว่าเรียบง่ายหรือไม่ก็ราบรื่นแค่นี้ครับถึงจะเล่นได้ถ้าเพื่อนๆไปเลือกสูงหมีไม่แน่ใจแล้วในมือถือน่าจะเล่นยากอยู่นะครับ เผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยแล้วกันแล้วเจอกันนะครับเดี๋ยวจะทยอยลงไกด์มาเรื่อยๆเนาะ ยังรับของไม่ได้เลยอย่างฮา